สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมากๆมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้ทุกกระทรวง เตรียมของขวัญปีใหม่เพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงปลายปี หกห้า นี้นะคะ รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นกลุ่มไหนใครได้บ้าง ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็นำข่าวดีจากท่านนายกซึ่งมีการสั่งทุกกระทรวงให้เตรียมของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยลดค่าครองชีพนะคะ รวมถึงยังกำชับให้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดเพื่อช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะ กระทรวงแรกที่มีการออกมาพูดถึงของขวัญปีใหม่นะคะ นั่นก็คือทางด้านกระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ สำหรับโครงการที่ทางกระทรวงการคลังได้เตรียมไว้ที่จะนำมาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ตรงนี้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวก็ได้มีการออกมาระบุว่าเตรียมคลอดแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่ ซึ่งให้จับตาโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืน ซึ่งจะนำกลับมาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้จ่ายในช่วงปลายปีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาตรการที่จะออกมาทางท่านสุพัฒนพงศ์นะคะ ก็บอกว่าน่าจะเป็นมาตรการในลักษณะเดิม เพราะว่าทางกระทรวงการคลังเขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว พร้อมทั้งยอมรับนะคะว่าโครงการที่น่าจะนำกลับมาก็ได้แก่โครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืน ซึ่งทั้งหมดได้อยู่ในลิสต์ที่กระทรวงการคลังกำลังจะพิจารณาอยู่นะคะ ซึ่งสำหรับข่าวดีที่นำมาแจ้งก็เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าโครงการช็อปดีมีคืน โครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็สุดท้ายคือโครงการคนละครึ่งกลับมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อโครงการคนละครึ่งกลับมา ข่าวดีก็จะมีให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มบัตรประชาชนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเราชนะเก่าหรือว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนั่นเอง เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าโครงการคนละครึ่งจะมาคู่กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่โครงการคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นเฟสสาม เฟสสี่ เฟสห้า ถ้าสมมุติว่ามีโครงการคนละครึ่งเมื่อไหร่สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มบัตรประชาชนก็จะได้รับวงเงินเพิ่มโดยจะมาในรูปแบบของเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพราะว่าทุกกลุ่ม จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าจะมีวงเงินมาให้เท่าไหร่ เราก็คงต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสหกซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเรียกชื่อว่าคนละครึ่งเฟสหกหรือว่าจะเป็นส่วนต่อขยายจากโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะถ้าเกิดว่าเขามีมาซึ่งทางท่านสุพัฒนพงศ์ก็ได้มีการแจ้งอยู่แล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งจะแล้วเสร็จออกมานะคะเป็นที่ยืนยันเรียบร้อยซึ่งทันในช่วงปลายปีเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนแน่นอนนะคะถ้าหากว่ามีรายละเอียดออกมาแล้วว่าจะได้รับกันเท่าไหร่วงเงินยังไงเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่แต่ที่แน่ๆนะคะโครงการคนละครึ่งมาแน่นอนและเมื่อโครงการคนละครึ่งมาโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็จะต้องติดสอยห้อยตามมาด้วยแน่ๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มบัตรประชาชนด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ